การฝึกกล้ามเนื้อต้นขาด้านในเพื่อให้หมุนสะโพกเข้าได้ดีขึ้นนะครับ เอาขาข้างหนึ่งนะครับ วางบนแท่นนะครับ แล้วก็ดันตัวขึ้นนะครับ ขาข้างล่างลอยนะครับ ค้างไว้นะครับ ทำซ้ำๆจนล้านะครับ ถ้าคนไข้คนไหนมีปัญหาปวดเข่าด้านในนะครับ หรือหมุนข้อสะโพกเข้าด้านในไม่ได้ ให้ทำ ท่านี้นะครับ ทำให้สมดุลนะครับ เปลี่ยนทำทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวา ขาล่างให้ลอยขึ้นนะครับ ถ้าใครทำขาล่างยังลอยไม่ขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ค่อยๆฝึกครับ ทำจนล้าเลยนะครับ